กลางหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบมีบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่มุมสุดท้ายของถนนบ้าน หลังนี้ดูเก่าแก่และทรุดโทรมแม้จะมีสีของการทาสีที่หลุดลอกไปจากผนังแต่ยังคงมีโครงสร้างที่แข็งแรงเหมือนเดิม ในทุกๆวันมันถูกลืมเลือนไปจากสายตาของคนส่วนใหญ่ไม่มีใครสนใจที่จะเข้ามาใกล้แต่มีบางสิ่งที่ทำให้มันพิเศษขึ้นมา นั่นคือราคาเช่าที่ถูกเกินจริง เจ้าของบ้านเป็นคนแก่ที่ไม่นิยมพูดมากเขามักจะนั่งอยู่ที่ม้านั่งไม้หน้าบ้านมองผู้คนที่ผ่านไปมาเหมือนไม่มีอะไรที่สำคัญในชีวิตเขานอกจากการดูแลบ้านนี้อย่างเงียบๆเขามีคำกล่าวถึงบ้านหลังนี้ที่ไม่ค่อยอยากพูดถึงมากนัก ใครต้องการที่พักราคาถูกก็มาเช่าแต่สิ่งที่คนไม่รู้ก็คือว่ามีห้องเก็บของอยู่ในบ้านที่ไม่มีใครกล้าลงไป มันเริ่มจากเมื่อเจนและมาร์คคู่รักหนุ่มสาวที่กำลังมองหาบ้านเช่าในราคาย่อมเยาได้พบกับบ้านหลังนี้ข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธ ได้ทำให้ทั้งสองตัดสินใจย้ายเข้าไปอยู่ในทันทีแม้จะรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยที่ห้องเก็บของในบ้านถูกปิดแน่นด้วยผ้ายันสีแดงที่แปะอยู่ที่ประตูพวกเขาคิดว่าอาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือความเชื่อของเจ้าของบ้านเท่านั้น หลังจากย้ายเข้าไปในบ้านทั้งคู่พบว่าบรรยากาศในบ้านไม่ได้รู้สึกวังเวงหรือดูลึกลับอะไรเท่าไหร่แค่มีความเย็นสบายและเงียบสงบ ซึ่งทำให้ทั้งสองรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจแต่สิ่งที่เริ่มเกิดขึ้นในคืนแรกนั้นกลับไม่เป็นไปตามที่คาดคิด คืนนั้นเจนและมาร์คนอนหลับไปอย่างง่ายดายแต่ในช่วงเวลาตีสองเจนเริ่มฝันเห็นผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ที่กลางบ้านใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาร่างกายยอดูเหมือนจะพร่ามัวแต่สิ่งที่ทำให้เจนตื่นขึ้นมาในทันทีคือเสียงร้องไห้เบาๆที่มาจากห้องเก็บของเสียงนั้นคล้ายกับเสียงของผู้หญิงที่กำลังบีบคั้นหัวใจให้หลุดจากความทุกข์ เจนตกใจจนตื่นขึ้นมานั่งบนเตียงหัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอกเธอหันไปมองมาร์คที่นอนหลับอยู่ข้างๆแต่ในความมืดมาร์คดูเหมือนจะไม่ได้ยินอะไรเลยเจนพยายามลุกขึ้นไปดูห้องเก็บของแต่เมื่อเธอพยายามลุกไปถึงห้องนั้นกลับมีอะไรบางอย่างเหมือนแรงดึงดูด ทำให้เธอต้องหยุดก้าว เสียงร้องไห้ที่เกิดขึ้นจากห้องนั้นไม่หายไปแต่กลับยิ่งชัดเจนขึ้นจนแทบจะกลายเป็นเสียงที่ได้ยินในหูของเธอเอง ทันทีที่เธอเอื้อมมือไปจับที่ลูกบิดประตูผ้าม่านสีแดงนั้นก็สั่นไหวเล็กน้อย เจนรู้สึกขนลุก และไม่สามารถเปิดประตูได้ความรู้สึกอึดอัดยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นจนเกือบจะเป็นความหวาดกลัวแต่ในที่สุดเธอก็ปล่อยมือ และเดินกลับไปที่เตียง เช้ามาถึงเจนเล่าให้มาร์คฟังถึงความฝันที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้แต่เขาก็แค่ยิ้มและบอกว่าเป็นแค่ความเครียด จากการย้ายบ้านทั้งสองกลับมานั่งกินข้าวเช้ากันตามปกติแต่เจนรู้สึกไม่ค่อยสบายใจยังรู้สึกเหมือนมีบางอย่างตามหลอกหลอนอยู่ในใจ ในขณะที่มาร์คไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นเจนเริ่มสงสัยว่ามีบางสิ่งในบ้านหลังนี้ที่อาจไม่เป็นอย่างที่เห็นและสิ่งนั้น อาจจะเกี่ยวข้องกับห้องเก็บของที่ถูกปิดตายด้วยผ้ายันสีแดง เจนพยายามปล่อยวางความรู้สึกที่เกิดขึ้นในคืนนั้น โดยคิดว่าอาจเป็นเพียงแค่ความฝัน จากความเครียดหรือความเหนื่อยล้าแต่กลับพบว่าในคืนนั้นๆอาการแปลกๆกลับยังคงตามหลอกหลอนเธอไม่หายไปและมันเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น คืนต่อมาหลังจากการทำงานที่หนักอ่อนเธอรู้สึกเหนื่อยจนแทบจะหลับไปทันทีที่หัวถึงหมอนแต่ในช่วงดึกเสียงร้องไห้ที่คุ้นเคยจากเมื่อคืนก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันไม่ใช่แค่เสียงที่หลุดมาจากห้องเก็บของเท่านั้นแต่เหมือนเสียงนั้นดังอยู่รอบๆตัวเธอเสียงสะอื้นคล้ายกับร้องขอความช่วยเหลือ เจนลืมตาขึ้นมาทันทีมองไปทั่วห้องในความมืดแต่สิ่งที่เธอเห็นกลับเป็นหญิงสาว ในชุดขาวยืนอยู่ที่มุมห้องข้างเตียงใบหน้าของหญิงสาวเต็มไปด้วยน้ำตาร่างกายของเธอดูเหมือนจะพร่าเบลอเหมือนภาพในฝันที่เจนเคยเห็นเมื่อตอนที่หลับตาก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้มันดูเหมือนจริงจนเจนไม่สามารถพูดอะไรได้ หญิงสาวยืนเงียบอยู่นั้นราวกับกำลังรออะไรบางอย่างเสียงร้องไห้ของเธอทำให้เจนรู้สึกเจ็บปวด ไปทั่วร่างกาย จนเจนรู้สึกได้ถึงความหนาวเหน็บที่แผ่ซ่านมาจากทิศทางนั้น เจนพยายามจะพูดแต่เสียงของเธอก็เหมือนหายไปในอากาศเธอพยายามขยับตัวแต่ร่างกายกลับรู้สึกหนัก และไม่สามารถขยับได้เหมือนกับถูกตรึงไว้ในที่เดียว หญิงสาวในชุดขาวเริ่มเดินเข้ามาหาเจนช้าๆแต่มั่นคงทุกก้าวที่เธอเดินนั้นเสียงร้องไห้กลับดังขึ้นชัดเจน จนเจนรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในเสียงนั้นแต่ทันทีที่หญิงสาวใกล้เข้ามาใกล้เกินไปเจนก็รีบเบือนหน้าหันไปข้างอื่น และหลับตาปี แต่ในขณะที่เธอลืมตาขึ้นมาอีกครั้งทุกอย่างกลับหายไปหญิงสาว ในชุดขาวไม่มีแล้วเสียงร้องไห้ก็หายไปจนหมดเหลือเพียงความมืดที่ครอบคลุมอยู่รอบตัวเจนรีบหันไปมองที่มาร์คแต่เขาก็ยังนอนหลับสนิทข้างๆโดยไม่รู้สึกถึงสิ่งใดที่เกิดขึ้น เจนลุกขึ้นจากเตียงด้วยความกลัวรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะเสียสติเมื่อคืนก่อนเธอฝันเห็นหญิงสาวแต่ตอนนี้มันดูเหมือนจะไม่ใช่แค่ฝันอีกแล้ว เธอพยายามลุกไปจากห้องนอนและเดินไปที่ห้องเก็บของแต่ทว่าผ้ายันสีแดงที่แปะอยู่ที่ประตูห้องเก็บของยังคงตั้งอยู่เหมือนเดิม แม้ว่าภายในห้องนั้นจะดูเงียบสงบไร้การเคลื่อนไหวแต่ความรู้สึกบางอย่างทำให้เจนลังเลที่จะเปิดประตูนั้นอีกครั้ง เจนรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้เกิดขึ้น ที่นี่เธอไม่รู้ว่า เหตุใดหญิงสาว ถึงมาหลอกหลอนเธอเช่นนี้แต่ความรู้สึกที่ไม่อาจลืมลงในหัวใจทำให้เจนรู้สึกเหมือนกำลังจะถูกดึงเข้าไปในอะไรบางอย่างที่ไม่มีทางออกก่อ วันถัดมาเจนตัดสินใจไปถามเจ้าของบ้านถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้าน หลังนี้เธออยากรู้ว่ามีอะไรในอดีตที่อาจเชื่อมโยงกับการปรากฏตัวของหญิงสาวในชุดขาวหรือไม่ แต่เมื่อเจนถามถึงห้องเก็บของและผ้ายันสีแดงเจ้าของบ้านเพียงแค่ยิ้มและพูดว่า บางเรื่องมันก็เป็นเรื่องเก่าเกินไปแล้ว บ้านหลังนี้มันมีประวัติของมันเอง คำพูดนั้นทำให้เจนยิ่งรู้สึกว่าเธอกำลังอยู่ในสถานที่ที่มีอะไรบางอย่างที่ยังคงติดค้างอยู่ในที่แห่งนี้ เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์หลังจากเหตุการณ์ประหลาดที่เจนพบเจอในคืนนั้น เธอเริ่มรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ไม่เหมือนบ้านอื่นๆ มันมีบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้แม้ว่าเธอจะพยายามพูดคุยกับมาร์คเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในฝันเขาก็ไม่เชื่อในสิ่งที่เธอเล่าให้ฟังและมักจะบอกว่าเจนอาจจะเพียงแค่เครียดจากการย้ายบ้านใหม่ และการทำงานหนัก ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเองบ้านหลังนี้ยังคงเปิดให้เช่าราคาถูกและคนที่ไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ก็ยังคงมาพักอาศัยต่อไปคราวนี้เป็นคู่รักใหม่ ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านชื่อว่าโยชิ และแอนนาพวกเขาเป็นคนที่มาจากต่างจังหวัดเพื่อหางานในเมืองใหญ่ และบ้านหลังนี้เป็นทางเลือกที่ถูกที่สุดที่พวกเขาสามารถหามาได้ วันแรกที่โยชิและแอนนาเข้าไปในบ้านพวกเขาไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติใดๆแม้ว่าบ้านจะเก่าก็จริงแต่บรรยากาศภายในบ้านดูเหมือนจะอบอุ่น และสะอาดสะอ้านอยู่พอสมควรจนกระทั่งกลางดึกคืนแรกของการเข้าพัก โยชิหลับไปในห้องนอนของเขาขณะที่แอนนานั่งดูโทรทัศน์ อยู่ในห้องนั่งเล่นพวกเขาใช้เวลาทำความคุ้นเคยกับการอยู่ในบ้านใหม่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น ทำให้ทั้งสองแทบไม่กล้านอนในบ้านหลังนี้อีกต่อไป แอนนานั่งดูโทรทัศน์อยู่คนเดียว จนเกือบจะตีสองเมื่อเธอเริ่มรู้สึกง่วงนอน และตัดสินใจที่จะเข้านอนแต่ในขณะที่เธอลุกขึ้น จากโซฟาเธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากด้านในของบ้านเสียงเหมือนคนเดินไปมาเสียงรองเท้าที่กระทบพื้นไม้เก่าๆดังชัดเจนในความเงียบ เธอหยุดนิ่งฟังพยายามคิดว่าอาจจะเป็นแค่เสียงจากบ้านที่เก่า หรือเสียงจากลมแต่เสียงนั้นกลับยิ่งชัดเจนขึ้น เรื่อยๆ จนกระทั่งมันหยุดอยู่ที่หน้าห้องเก็บของ แอนนาก้าวไปช้าๆเข้าไปใกล้ๆห้องเก็บของที่มีผ้ายันสีแดงแปะอยู่ที่ประตูเสียง ที่เคยได้ยินหายไปแต่ความรู้สึกที่แปลกประหลาดเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วตัวเธอรู้สึกได้ถึงอากาศที่เย็นเฉียบ และความเงียบที่ตึงเครียดในอากาศ เมื่อแอนนาเอื้อมมือไปแตะที่ลูกบิดของประตูห้องเก็บของกลับรู้สึกเหมือนมีกำแพงบางๆกั้นไว้ ไม่สามารถเปิดประตูได้เหมือนที่เธอเคยทำกับประตูอื่นๆในบ้านเมื่อเธอลองดึงลูกบิดอย่างหนักก็พบว่าประตูนั้น ไม่ได้ล็อกแต่ดูเหมือน จะมีอะไรบางอย่างขัดขวางไม่ให้เปิดออกได้ แอนนารีบถอยกลับไปที่ห้องนอน และเริ่มรู้สึกตระหนกเธอลองปลอบตัวเองว่า คงจะเป็นเพียงแค่ความคิดมากเกินไปจากความเหนื่อยล้าแต่เมื่อเธอหันไปมองโยชิที่ยังหลับสนิทข้างๆเธอก็ไม่สามารถหลับตาลงได้อย่างสงบ ในคืนนั้นแอนนาได้ยินเสียงเหมือนเสียงสะอื้นในความมืดเสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งเธอรู้สึกได้ว่าเสียงนั้นมาจากในห้องเก็บของ ความกลัวทำให้แอนนาแทบจะหมดแรงเธอไม่สามารถหลับไปได้และคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นซ้ำๆแต่ในหัวใจของเธอกลับรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ไม่อาจบอกได้ เช้าวันถัดมาเมื่อแอนนาบอกโยชิถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเขาก็ไม่ได้เชื่อในสิ่งที่เธอเล่าให้ฟังและพยายามปลอบใจว่าเธอคงแค่เครียดจากการย้ายบ้านแต่แอนนากลับรู้สึกถึงการมีบางสิ่งบางอย่างในบ้านนี้ที่ไม่เป็นมิตร และการพูดถึงเรื่องนี้ยิ่งทำให้เธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งแอบตามหลอกหลอนอยู่รอบตัว ทั้งคู่เริ่มรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่บ้านเก่าๆที่ราคาถูกเท่านั้นแต่มันยังมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดของมัน เมื่อโยชิและแอนนาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติในบ้านหลังนี้พวกเขาก็เริ่มพยายามหาคำตอบเกี่ยวกับเสียงแปลกๆที่เกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมาแต่พยายามที่จะบอกตัวเองว่าเป็นแค่ความคิดมากเกินไปจากความเครียดหรือความเหนื่อยล้า ในคืนนั้นเมื่อทุกอย่างเงียบสงบลงและพวกเขากำลังเตรียมตัวจะนอนเหมือนทุกวันเสียงนั้น ก็ดังขึ้นอีกครั้งเสียงแปลกๆที่มาจากห้องเก็บของ แอนนากลัวจนแทบไม่กล้าลุกขึ้นจากเตียงเธอได้ยินเสียงเดินเหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังเดินวนรอบๆบ้านเสียงที่ชัดเจนและหนักแน่นเหมือนกับการเดินของคนตัวใหญ่ที่ต้องการจะทำอะไรบางอย่างขณะเดียวกันเสียงสะอื้นในความมืดก็เริ่มกลับมาอีกครั้ง โยชิที่นอนข้างๆตื่นขึ้นจากเสียงแปลกๆเขามองไปที่แอนนาที่นั่งตัวแข็งและน้ำตาคลอเบ้าแต่ยังคงไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น แอนนาเธอแน่ใจนะว่ามันไม่ใช่แค่เสียงลม โยชิถามเบาๆแต่แอนนาไม่สามารถตอบได้เธอยังรู้สึกเหมือนว่าเสียงนั้นกำลังเข้ามาใกล้และดังกระหึ่มจนไม่อาจละเลยได้ มันไม่ใช่ลม มันเหมือนกับเสียงคนแอนนาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ โยชิไม่ตอบอะไรแต่เขาลุกขึ้นไปที่ห้องเก็บของโดยไม่คิดอะไรเขาคิดว่าแอนนาคงจะกลัวเกินไปแต่เมื่อเขาไปถึงหน้าประตูห้องเก็บของและเห็นผ้ายันสีแดงที่แปะอยู่ที่ประตูเขาก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติในบ้านนี้อย่างชัดเจน แอนนาเราต้องหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้โยชิพูดเบาๆขณะยืนอยู่หน้าห้องเก็บของเขายืนคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจกลับไปที่ห้องนอน ในเช้าวันถัดมาโยชิและแอนนาไปถามเจ้าของบ้านเกี่ยวกับห้องเก็บของและผ้ายันสีแดงนั้นเขาต้องการคำตอบบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านนี้เจ้าของบ้านที่ดูเหมือนจะชินกับคำถามเหล่านี้ตอบไปอย่างเงียบๆทุกคนที่เข้ามาอยู่ที่นี่มักจะเจอสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถอธิบายได้ แต่บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรไปขุดค้น เจ้าของบ้านพูดแล้วหยุดเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะยิ้มให้กับพวกเขา ทุกบ้านมีประวัติของมัน แอนนาและโยชิรู้สึกว่าคำพูดนั้นมีความลึกลับซ่อนอยู่แต่ ทั้งคู่กลับไม่รู้ว่าจะไปหาคำตอบที่ไหนสิ่งที่พวกเขารู้คือบ้านหลังนี้ไม่ธรรมดามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ทุกคนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ต้องหนีออกไปและดูเหมือนว่าโยชิและแอนนาจะเป็นคนถัดไปที่ต้องเผชิญหน้ากับความกลัวที่ไม่หายไป ในคืนนั้นเสียงแปลกๆกลับมาดังอีกครั้งเสียงเดินวนรอบบ้านเสียงสะอื้นที่ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และรอบๆห้องเก็บของทุกสิ่งรอบตัวเริ่มทวีความน่ากลัวขึ้นจนโยชิและแอนนารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่คอยตามพวกเขาอยู่ แอนนาเริ่มรู้สึกว่าเธอไม่สามารถอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไปได้ และไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับความกลัวที่เกิดขึ้นในใจแต่ในขณะที่เธอพยายามจะปลอบใจตัวเองโยชิก็เริ่มพูดขึ้นว่า บางทีเราควรไปหาคนที่รู้เรื่องบ้านหลังนี้จริงๆ อาจจะมีคำตอบบางอย่างที่เราไม่รู้ ในขณะที่พวกเขานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นแสงไฟจากโคมไฟในห้องเริ่มสั่นสะเทือนเล็กน้อย เหมือนมีลมพัดผ่านเข้ามาพวกเขามองหน้ากันและรู้สึกถึงความน่ากลัวที่ไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าการหนีจากบ้านหลังนี้อาจไม่ใช่ทางออกที่ดีและความกลัวที่ไม่มีวันหายไปนั้น จะตามหลอกหลอนพวกเขาไปจนกว่าพวกเขาจะได้รู้เรื่องราวทั้งหมดของบ้านหลังนี้ เมื่อคืนที่ผ่านมาโยชิและแอนนาไม่สามารถหลับได้อีกแล้วเสียงที่วงเวียนอยู่รอบบ้าน ทั้งคืนทำให้พวกเขาตัดสินใจว่าไม่สามารถอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไปได้แล้ว แต่ก่อนที่พวกเขาจะออกจากบ้านไปพวกเขาต้องการคำตอบเพื่อไม่ให้เป็นการหนีจากความกลัวอย่างไม่มีเหตุผล ในเช้าวันนั้นทั้งคู่จึงเดินทางไปหาคนในหมู่บ้านที่อาจจะรู้เกี่ยวกับบ้านหลังนี้มากขึ้น หลังจากสอบถามจากผู้คนในละแวกนั้นพวกเขาได้ยินเรื่องเล่าจากผู้สูงอายุในหมู่บ้านว่าบ้านหลังนี้เคยเป็นของหญิงสาวคนหนึ่งชื่อ นิตยา ที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านเมื่อหลายสิบปีก่อน นิตยาเป็นหญิงสาวที่รักการทำอาหารและเคยมีชีวิตที่ค่อนข้างสงบสุข เธอเคยทำอาหารขายและเป็นที่รู้จักในหมู่บ้าน จนกระทั่งมีเรื่องเศร้าหมองเกิดขึ้นในชีวิตของเธอจนทำให้เธอกลายเป็นที่กล่าวขานในหมู่บ้านไปตลอดกาล ในช่วงที่เธอย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านนั้น เธอมีแฟนหนุ่มที่คบหากันมานาน แต่ในวันหนึ่งแฟนหนุ่มของนิตยากลับหายตัวไปอย่างปริศนา โดยไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่าหายไปไหนบางคนในหมู่บ้านพูดถึงการหายตัวไปนั้นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาบ้าง ก็พูดว่าเธอถูกทำลายทางจิตใจ จากการหายตัวไปของแฟนหนุ่ม หลังจากนั้นไม่นานนิตยาก็เริ่มป่วย และมีอาการจิตตกเธอเริ่มร้องไห้บ่อยครั้ง และพยายามหาคำตอบเกี่ยวกับการหายตัวไปของแฟนหนุ่มเธอ เริ่มเดินวนไปมารอบบ้านพูดถึงแฟนหนุ่มที่หายไปและร้องไห้อยู่คนเดียวในห้องเก็บของ ตอนนี้แอนนาและโยชิเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเสียงร้องไห้และการเดินวนรอบบ้านถึงเกิดขึ้นทุกคืนมันคือวิญญาณของนิตยาที่ยังคงรอคอยแฟนหนุ่มของเธอและไม่อาจยอมรับความจริงที่เขาหายไป มันคือเสียงของนิตยาที่ยังไม่ยอมรับความจริง เจ้าของบ้านที่พูดกับพวกเขาในครั้งก่อนกล่าว เธอยังคงวงเวียนรอบบ้านนี้รอคอยแฟนหนุ่มของเธอที่ไม่เคยกลับมา โยชิและแอนนาเริ่มรู้สึกถึงความเศร้าและสงสารที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราวนี้ แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็รู้สึกถึงความหนักหน่วงของการอยู่ในบ้านที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดนี้ หลังจากได้ยินเรื่องราวทั้งหมดแอนนาและโยชิตัดสินใจว่า พวกเขาจะไม่หนีจากความกลัวนี้อีกต่อไปพวกเขาจะอยู่ที่บ้านนี้ต่อไปเพื่อเคารพและปลอบใจวิญญาณของนิตยาแต่ทั้งคู่รู้ดีว่าในบ้านนี้ยังคงมีบางสิ่งที่รอการแก้ไข ในคืนต่อมาหลังจากที่ทุกอย่างเงียบสงบแอนนาและโยชิได้ยินเสียงที่แตกต่าง จากทุกคืนที่ผ่านมาคราวนี้มันไม่ใช่เสียงสะอื้นหรือเสียงเดินวนรอบบ้านแต่เป็นเสียงที่ฟังดูเหมือนคำพูดเบาๆว่า ขอโทษ แอนนาหันไปมองโยชิและทั้งสองรู้สึกว่าเหมือนจะมีบางอย่างที่ผ่อนคลายขึ้น พวกเขารู้ว่าแม้ว่าจะไม่สามารถทำให้วิญญาณของนิตยาสงบลงได้ทั้งหมด แต่พวกเขาก็สามารถให้เกียรติและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้เข้าใจว่า ไม่ใช่ทุกเรื่องที่สามารถแก้ไขได้ ด้วยการหลบหนีบางครั้งการเผชิญหน้า และเข้าใจความเจ็บปวดของผู้อื่น อาจเป็นทางออกที่ดีที่สุด บ้านหลังนี้จึงไม่ใช่แค่บ้านที่เต็มไปด้วยความกลัวและความเศร้าอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นที่ที่ทั้งสองได้เรียนรู้ถึงความรัก และการให้อภัยแม้ว่า ในบางครั้งวิญญาณของนิตยาจะยังคงวงเวียนอยู่ในบ้านแต่ก็ไม่อีกต่อไปด้วยความเจ็บปวด ที่ไม่มีที่สิ้นสุด จากนั้นบ้านหลังนั้นก็กลายเป็นบ้านที่ทั้งโยชิและแอนนาอยู่ต่อไปร่วมกับวิญญาณที่พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข